สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เอาควายลงน้ำครับผม แดด ก็เลยปล่อยควายในคอกมาลงน้ำกันนะครับ ขุดบ่อให้เพิ่นได้อาบน้ำได้แช่น้ำนะครับ นี่ก็เป็นบ่อนะครับ ไฮ่นา แดดครับมื้อนี้แดดพิลึก เมื่อวานบ่ได้เอาเพิ่นออกจากคอก วันนี้ก็ให้เพิ่นได้มานอนน้ำ ได้เล่นน้ำ อยู่ในคอกหลายเพิ่นก็เครียด เครียดแฮง ทั้งเครียดทั้งเครียด ควายทั้งหมดในคอกก็มีอยู่เจ็ดโตครับ สองแม่ นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านๆ บ้านนอกเฮา อยู่นำไฮ่นำนา เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ข้าวก็เขียวขจีในทุ่ง กำลังกลม กำลังสิท้องนะครับ ข้าว กอไผ่ หน่อไม้ไผ่ก็มีนะครับ เนี่ยครับ กำลังออกเลย พอดีแกงนะครับ หน่อไม้ ฝากติดตามให้นำเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวหาถ่ายคลิปซะก่อน หาคอนเทนต์ลง วันนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับผม